สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง PaluckStudio ผมวันนี้จะมาทำ Army List Tyranids สองพัน แต้มนะครับ คลิปนี้ได้รับการสนับสนุนโดย Legendary War Game ร้าน War Game ระดับตำนานที่บางใหญ่นะครับ ใครที่สนใจอยากจัดทัพ หาของไม่ได้ไปซื้อที่ร้านได้ครับผม ใครที่จัดทัพแล้วอยากหาเพื่อนเล่นไปที่ร้านได้เลย แล้วทัพนี้เล่นยังไงครับผม Tyranids สองพัน แต้ม เราเล่นเป็นนี่ครับ Invasion Fleet ครับผม ก็คือเราจะเน้นเรื่องของการปรับแต่งทัพของเราเนี่ย ให้มีอาวุธเหมาะสมกับศัตรูครับ เพราะมันมีความสามารถคือ Hyper Adaptation ครับผม เมื่อเริ่ม Battle ในราวที่หนึ่งครับ แบบจะเริ่มเกมแล้ว ประกาศได้ว่าจะใช้ความสามารถแบบไหน มันจะมี สาม ชื่อนะฮะ อ่า แต่เอาสรุปไปเลยแล้วกันแล้วก็คือ ถ้าคุณเลือกว่าเป็นแบบที่หนึ่ง เมื่อโจมตี Infantry กับ Swarm จะเป็นตีใกล้ตีไกลก็ตามนะครับ คุณได้ Sustain Hit หนึ่ง ก็คือสมมติว่าคุณเจอทัพที่แบบเป็น unit ตัวเล็กๆเยอะๆเนี่ยฮะ ก็ประกาศใช้อันนี้ หรือถ้าเกิดคุณเจอแบบ Imperial Knight ตัวใหญ่ๆบึ้มๆมาเลยเนี่ย รถถังเยอะๆ หุ่นเยอะๆ Dreadnought อะไรแบบเงี้ยเนี่ย คุณก็ใช้อันที่สองครับผม เมื่อโจมตี monster Vehicle เนี่ย จะมี Lethal Hit คือติดตัวทั้งกองทัพเลยนะ ขอแค่ตีเป็น monster กับ Vehicle เท่านั้น กับอย่างที่สามก็คือ เมื่อโจมตี character ครับ ได้ Precision ซึ่งโดยส่วนใหญ่ไม่ค่อยได้ใช้อันนี้กัน เพราะว่าคนปัจจุบันไม่ได้มี character เยอะขนาดนั้นครับ ที่มาเป็น leader อะไรพวกนี้นะฮะ ก็จะเป็นเรื่องของเจอ Infantry เอา Sustain Hit กับเจอ Vehicle Monster เอา Lethal Hit ซะมากกว่าผมก็เลือกเอานะฮะว่าทัพที่เจอเป็นแบบไหน ข้อดีของการเล่น Invasion Fleet คือคุณยืดหยุ่นครับผม คือไม่ว่าคุณจะเจอทัพอะไรเนี่ย คุณจะสามารถปรับตัวเพื่อหาความสามารถติดอาวุธเพื่อโต้ตอบเขาได้หมดครับ นี่คือสิ่งที่ดีของทัพนี้นะฮะ อ่ะ แล้ว unit มีอะไรบ้างไปดูกัน ตัวแรกครับ Hive Tyrant ครับผม สองร้อยยี่สิบห้า แต้ม บวก ยี่สิบห้า แต้มจาก Adaptive Biology ครับผม อาวุธเน้นตีใกล้หมดเลยนะครับ เป็น Bone Sword กับ Slicing Talon ครับ ไอ Adaptive Biology เนี่ย มันคือทำให้ตัวเนี้ยได้ Feel No Pain ห้าบวก ตั้งแต่เริ่มเกมเลยนะ คือโดน damage ปุ๊บก็ Feel No Pain ห้าบวก แต่เมื่อเริ่ม turn ไหนก็ตาม ถ้าเกิดเลือดไม่เต็มครับ มันปรับตัวปรับเปลี่ยนตัวเองเนี่ยฮะ Feel No Pain ที่มันมีเนี่ยเป็น สี่บวกทันทีครับผม จนจบเกมเลย เช่นมันโดนยิงไปหนึ่ง damage อุ้ย เลือดออก เข้า turn ถัดไป Feel No Pain จากห้าบวกเป็นสี่บวก แต่จะใช้แบบนี้ไม่ได้นะ เช่นแบบว่าโดนเขายิงใน turn นั้นหนึ่งนัด อุ้ยเลือดลด เป็น Feel No Pain สี่บวกทันทีไม่ได้นะครับ ต้องเริ่ม turn ก่อนให้ให้มันให้มันมีเวลาปรับตัวก่อน ก็เป็น Feel No Pain สี่บวกครับผม จนจบเกม แล้วก็ความสามารถอีกอันหนึ่งที่น่าสนใจคือ เมื่อมันมีเพื่อนในระยะ สิบสอง นิ้ว หนึ่งครั้งต่อ turn ครับ เพื่อนในระยะ สิบสอง นิ้วเนี่ย เวลาใช้ gem ครับ ลด ซี พี ลงหนึ่ง ก็คือประหยัด ซี พี ไปหนึ่งนั่นเองครับผม แล้วก็ถ้าเกิดคุณยืนอยู่ใกล้ๆเพื่อนที่แบบยิงไปได้เนี่ย เพื่อนในระยะ หก นิ้วครับ ปืนที่ยิงเนี่ยจะมี Assault และ Lethal Hit ด้วย สมมติว่าคุณเล่นแบบ เลือก Sustain Hit มา แล้วคุณแบบอยากแจก Lethal Hit คุณเอาเนี่ยไปยืนข้างเพื่อนนะผม เพื่อนจะมีทั้ง Lethal Hit และ Sustain Hit นั่นเองครับผม อ่า โอเค นี่คือ Hive Tyrant นะครับ ถัดไปครับ Neuro Tyrant คือตัวบ้านเนี่ยครับจะเน้นใช้ท่า Shadow in the Warp อะครับ เป็นท่าปิดเกม คือกดปุ๊บเขาเหลือเขา Battle Shock Test รัวๆเนี่ย ไอตัวเนี้ยเอามา buff เรื่อง Shadow in the Warp ก็คือเวลาเขา test Battle Shock เนี่ย มันจะติดลบหนึ่งเวลากดใช้ท่า แปลว่าแปลว่าเขามีโอกาสที่จะ test แล้วไม่ผ่านเยอะขึ้นครับผม ก็เลยใส่มาหนึ่งตัว อีกอันครับใน Command Phase เนี่ย เราสามารถเลือก unit สอง unit ในระยะ สิบแปด นิ้วครับ เพื่อทำการ synapse กับมันได้ ปกติ synapse มันจะ หก นิ้วใช่ไหม แต่ถ้าเกิดว่าคุณยืนห่างออกไปเนี่ย คุณอยากให้ไอตัวที่ยืนห่างเนี่ยติด synapse ด้วย คุณใช้ตัวนี้ชี้ไป ไอเนี่ยติด synapse นะ เวลาใช้ก็เอาไอตัวลูกครับไปวางข้างๆเนี่ย ติดอยู่นะ เหมือนกับส่งกระแสจิตได้ไกลขึ้น แล้วก็อีกอย่างคือตัว Neuro Tyrant เนี่ย ถ้า Psychic Scream ครับที่เป็น Torrent อ่ะ มันแรงอยู่นะครับ มันยิงยิงมันเหมือนปืนไฟที่แรงขึ้นอ่ะ ค่อนข้างดีครับเรื่องของการยิงกวาดพวกตัวเล็กๆ ถัดไปครับผม Hormagaunt สามกอง สามร้อยเก้าสิบ แต้ม คือแบบ คือถ้าคุณเล่น list นี้เนี่ยบอกเลยว่า unit ยุบยับมาก Hormagaunt เนี่ยครับ มันสามารถ move advance แล้วชาร์จได้ แล้วมัน move สิบ แปลว่า สิบ บวกกับอีกอ่ะสมมติทอยออก สาม สิบสาม ชาร์จอีก เก้า ยี่สิบสอง คือถ้าเกิดคุณอยู่ห่างจากมันประมาณยี่สิบ นิ้วเนี่ย ไม่น่ารอดนะผม มันพุ่งใส่คุณแน่นอน ตัวของมันครับ ตีประชิดเป็น strength สามก็จริง แต่ว่า เอ พี ลบหนึ่ง damage หนึ่งเลยนะ ตัวละสามครั้ง สมมติว่าไปกองเนี่ย ก็ตี หกสิบ ครั้งครับ แล้วอย่าลืมว่ามันเป็น Invasion Fleet แปลว่า ถ้าเกิดมันติด Lethal Hit มา หกสิบ ลูกเนี่ย ออกหกสักสิบลูก ก็ต้องไป take แล้วนะครับ ที่ Saving Throw เพราะมัน Lethal Hit ไม่ไม่ test wound มันทะลุไป Saving Throw เลย แล้วไม่ เอ พี ลบหนึ่งก็แบบหืมเก่งเลยครับ เข้ากับตัวของ Invasion Fleet มาก แล้วก็มี โอ ซี สอง ด้วย เช่นคุณแบบ เฮ้ย จุดนี้อยากได้แบบวิ่งโดดเข้าไปเลยชาร์จใส่เขายึดอยู่ ก็ถ้าเกิดตีฝั่งตรงข้ามไม่ตายก็วัดที่แต้ม โอ ซี ผมว่าใครจะยึดได้ ก็ใส่ไปสามกองครับสามร้อยเก้าสิบแต้ม กากอยครับสิบตัว จุดเด่นของกากอยคือ เมื่อ shooting เสร็จแล้วมันเดินได้หกนิ้ว ก็ยิงปุ๊บเดินหนียิงปุ๊บเดินหนีครับมันแล้วมันบินค่อนข้างไกลคือสิบสองนิ้วก็คือบินปุ๊บสิบสองนิ้ว ยิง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 ถอยออกมา ก็ดีนะ คือออกมาป่วนเกมมากกว่าแบบใครที่แบบเอาแบบ unit เล็กๆไปยึดจุดเพื่อทำแต้มอย่างเงี้ยแล้วก็บินป่วนได้เรื่อยๆยิงอัดยิงอัดไปเรื่อยๆแปดสิบห้าแต้มถือว่าไม่แพงครับผม ถัดไปครับ Termagant หกสิบ แต้ม ติดเป็น Spine Fist กับ Strangle Web นะครับ เน้นเอา Assault เพื่อที่ว่าเรา Advance จะได้ยิงได้ครับผม คือถ้าเกิดคุณ move ปุ๊บ Advance แล้วไม่ได้ยิงเนี่ยมันเสียของถูกป่ะเพราะตัวมันเล็กตอนนี้ถ้าเกิดคุณ move Advance แล้วคุณยิงได้เนี่ยมันก็ทำให้ระยะการยิงเพิ่มขึ้น อย่างคือถ้าเกิดศัตรูแบบ move หรือ Advance มาใกล้เราปุ๊บเนี่ย ในระยะ เก้า นิ้วครับ เราสามารถทอย ดี หก เพื่อเดินหนีได้หนึ่งครั้งต่อ turn ด้วยแปลว่ามันก็เดินหนีได้อะไม่ตายง่ายขนาดนั้นยกเว้นโดนยิงไกลๆก็อันนั้นยอมไปฮะ มอบตัว ถัดไปครับ Biovore หลักๆ แล้วไม่ได้เอามายิงทำ damage นะฮะมาใช้เป็น spore mine ซะมากกว่า คือหนึ่งครั้งต่อ turn ครับ ในช่วง shooting phase เนี่ย เราสามารถยิงเป็น spore mine แทนการยิงปกติได้ spore mine ครับ ต้องวางในระยะ สี่สิบแปด นิ้วของตัว Biovore แล้วห่างจากศัตรู เก้า นิ้วครับผม มันดียังไง spore mine เนี่ย อยู่ตรงไหนปุ๊บครับศัตรูเนี่ย จะไม่สามารถ move หรือ advance จบใน หก นิ้วของมันได้ แปลว่าศัตรูต้องทำการยิงมันให้ตายก่อนมันถึงจะเดินผ่านมาได้ หรือชาร์จใส่ spore mine เพื่อโจมตีมันให้ระเบิดนะผมมันถึงมันถึงจะหายไป แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นครับ spore mine สามารถเดินไปในระยะศัตรูนะฮะ แล้วก็ไประเบิดใส่ศัตรูในระยะสามนิ้วเป็น mortal wound ได้ด้วยเช่นกัน ก็แปลว่า มันก็นอกจากขัดขวางการเดินของเราของฝ่ายตรงข้ามแล้วเนี่ย มันยังไประเบิดใส่ damage ศัตรูได้ด้วย ก็ถือเป็นอะไรที่แบบก่อกวนดีครับ ใส่ไว้ตัวหนึ่งเผื่อแบบจุดไหนต้องการแบบขวางให้เขาเดินยากๆก็ยิง spore mine ไปทิ้งไว้ฮะนั่นแหละ ถัดไปครับ Neurolictor ไป combo กับตัวของ Shadow in the Warp อีกแล้ว มีอะไรบ้าง จัดการ character ศัตรูครับได้หนึ่ง ซี พี อันนี้ของแถมถ้าเกิดมี character นะ แต่ว่าใน Command Phase ของเราครับ ชี้ศัตรูหนึ่งตัวในระยะ สิบสอง นิ้วครับสั่ง Battle Shock ได้ ก็มีโอกาสที่แบบยึดจุดอยู่ดีๆไอ้นี่มาปุ๊บชี้ใน Battle Shock เด้ test ได้ผ่านเปล่าไม่ผ่านอ้าวศูนย์อดยึดจุด แล้วก็ถ้าเกิดศัตรูในระยะ สิบสอง นิ้วของมันเนี่ยครับ ติด Battle Shock อยู่เวลาศัตรูยิงหรือโจมตีอะไรก็ตามเนี่ยลบหนึ่ง to hit ครับผม แล้วก็ถ้าเกิดเอา Tyranid ไปตีศัตรูศัตรูตัวนั้นเนี่ย จะลบหนึ่ง to wound ด้วย เอ้ยบวกหนึ่ง to wound ด้วยคือว่าศัตรูยิงเราแม่นน้อยลง แต่เราตีศัตรูอะมีโอกาสทำ damage ได้เยอะขึ้นครับ ก็น่าแสบทีเดียวนะ ใส่ไว้หนึ่งตัวครับตัวนี้ ถัดไปครับ Ravener สามตัว เราจะติด Toleric Bioweapon เอาไว้นะครับ เสริม damage ไม่เอาเป็นไอ้ที่เป็น armor นะ ตัวนี้คือจุดเด่นคือ Deep Strike มา แล้วไปล้วงแนวหลัง Deep Charge ตี ด้วยค่าตีที่แบบตีเจ็ดครั้ง to hit สามบวก strength ห้า เอ พี หนึ่ง damage หนึ่งแล้วสามตัวยี่สิบเอ็ดครั้ง คือถ้าเกิดมันตีเข้าหมดเนี่ยก็ยี่สิบเอ็ด damage อะครับ แต่ก็ไม่ถึงขนาดนั้นหรอก แต่ลืมว่ามันมีเรื่องของ Adaptive ไง เกิดติด Sustain Hit อะแล้วเขาเป็นตัวหน่วยย่อยตัวเล็กๆอะคุณตีนี่ไปนี่แบบ โอ้โห อาจจะมีถึง ยี่สิบ damage ได้ง่ายๆนะฮะ แล้วก็ถ้าเกิดคุณเคลียร์เขาได้หมด จบ turn ศัตรูครับ ไม่ติดไม่ติด engagement คุณสามารถเอากลับ reserve ไป deep strike turn ใหม่ได้ต่อนะฮะ ถือว่าแสบทีเดียวตัวนี้ ใส่ไว้สามตัวครับผม ต่อไปครับ Tyranid Warrior ครับสามตัว เล่นล่าง melee ตีใกล้นะครับ อาวุธประชิดมันค่อนข้างจะแรงคือมี strength ห้าครับ แล้วก็มี Twin Link แล้วก็อย่างคือเวลาที่คุณสู้ศัตรูเนี่ยคุณเลือกได้หนึ่งอย่างตอน fight phase สามารถเลือก reroll hit roll ที่ออกหนึ่งได้ เช่นคุณจะไปตีเขาเนี่ยชาร์จใส่เขาปุ๊บ ประกาศครับ fight phase ผมขอ reroll hit roll ที่ออกหนึ่งหรือคุณโดนเขาชาร์จเข้ามา แย่แล้วจะโดนตีแล้ว กาดครับขอ reroll saving throw ที่ออกหนึ่งเลือกได้อย่างใดอย่างหนึ่งนะครับ ก็ถือว่าช่วยได้ทั้งการโจมตีและป้องกันเช่นกัน Genestealer ครับสิบตัวนี้ไม่ค่อยเห็นใครใช้นะครับ แต่พอดูปุ๊บเฮ้ยมันเก่งนี่หว่า Genestealer ครับสิบตัวเนี่ย scout แปดคือเริ่มมาปุ๊บ ก่อนจะ move phase อะเดินไปได้แปดนิ้วครับผม เล็บมันนะครับ แม่นและเจาะเกราะดีมากตรงที่ว่าตีสี่ครั้ง to hit สองบวก คือตีแม่นแบบจัดๆ strength สี่ก็ Space Marine โดนเล็บมันข่วนไปอยู่ที่ to wound ที่สี่สี่บวกครับ เอ พี ลบสองเจาะเกราะดีมาก damage หนึ่งไม่ว่ากันแต่เจาะเกราะดี ตีแม่น strength โอเค แล้วก็ถ้าเกิดคุณเอาไปโจมตีศัตรูคุณจะได้ reroll hit roll ที่ออกหนึ่งแล้วมัน to hit ที่สองบวกแปลว่าออกหนึ่งก็มีโอกาสที่ทอยแล้วออก ออกสองสามสี่ห้าหกอ่ะ คือมันแทบจะตรงตีโดนทุกนัดอะครับ แล้วถ้าเกิดศัตรูอยู่ใน Objective Marker เช่นเขายึดจุดอยู่เอาเนี่ยวิ่งใส่เนี่ย คุณได้ reroll wound roll ที่ออกหนึ่งด้วย ว้าว มันเก่งอะเนี่ย ตอนแรกนึกว่าเก่งนี่ไม่เก่ง ไปมาดูมา เออมันเก่งดี ถัดไปครับของแรงนะครับ Exo Exocrine ครับผม สองตัว ปืนมันบ้าพลังมากครับผม Bioplasmic Cannon Blast Heavy คือถ้าคุณอยู่กับที่ไม่เดินไปไหนนะ ได้ Heavy คือ To hit จากสามเหลือสองบวก ค่อนข้างแม่นครับผม Blast คือยิงแล้วศัตรูอยู่เป็นกองใหญ่ๆ คุณได้จำนวนนัดเพิ่มขึ้นด้วย แล้วจำนวนนัดมันคือ ดี หก บวกสาม basic basic เลยคือสี่นัดแน่ๆ strength เก้ายิง Terminator แบบสบายๆครับผม to wound ที่สามบวก เอ พี ลบสาม Space Marine save ที่หกบวก damage สามตายแน่ๆ ถ้าเป็นทหารราบโดนไอ้นี่ยิงเข้าไปครับผม แต่ยิงตัวใหญ่ไม่ค่อยดีนะฮะนี่ไว้ยิงพวกทหารราบจะดีมากๆ แล้วก็ Shooting Phase ครับ เป็นการยิงเพื่อล็อกเป้าศัตรูครับผม ถ้า unit ไหนโดนเรายิงไปแล้ว เราเลือกมาหนึ่ง unit นะ เพื่อเรายิงไอ้ตัวนั้นครับ จะได้ reroll hit roll ที่ออกหนึ่งจนจบ turn เพราะงั้นถ้าเข้าสู่ Shooting Phase ครับผม เอา Exocrine เนี่ยยิงเปิดไปเลย เป้าไหนอยากให้แบบยิงแม่นๆก็ยิงเช่นคุณเจอแบบเอออะไรอะ Dreadnought เงี้ย โอเค ปืนมันไม่ได้แบบยิง Dreadnought ดีหรอกแต่ว่ายิงเปิดไปก่อนแล้วให้เพื่อนยิงซ้ำอ่ะจะแม่นขึ้นเยอะ แต่จริงถ้าเกิดเป็นแบบทหารราบเล็กๆเก่งๆเช่นพวกแบบเบสขายเวทลาอะไรอย่างงี้ก็ยิงงี้ก็ได้นะเปิดไปแล้วให้เพื่อนยิงซ้ำก็ได้เช่นกันครับมันเป็นตัวยิงเปิดอะแล้วแต่เลยว่าจะยิงเป้าไหน ถัดไปครับผม Tyrannofex สองตัว ตัวนี้คือชอบมาก คือผมไม่ค่อยได้อ่านความสามารถ Tyranid เท่าไหร่แต่ว่า Rupture Cannon เนี่ยครับเป็น Heavy สี่สิบแปด นิ้ว ก็ไกลมาตรฐานนะยิงสองนัด To hit สามบวกถ้าใช้ Heavy สองบวกโคตรแม่น Strength สิบแปด คือถ้าเกิดยิงแบบตัวแบบ toughness เก้าเนี่ย To wound นี่สองบวก อย่างแม่นอย่างเจาะ เอ พี ลบสี่ คือไม่มี Invul Save โดน Tyrannofex ยิงครับ การบินสูงมากๆ แล้ว damage คือ ดี หก บวกหก เบาๆ คือนัดละเจ็ด เบาๆนะถ้าเข้าจริงนัดละเจ็ด มันคือหน่วยต่อต้านรถถัง monster หุ่นยนต์หุ่นยนต์ยักษ์เกราะหนาทุกอย่างเลยครับ เพราะว่า toughness เกินสิบแปดนี่ไม่ค่อยเห็นเลยนะฮะ เหมือนจะมีไอ้ออร์คยักษ์ตัวนั้นเนาะที่มันเยอะๆหน่อยจำไม่ได้เท่าไหร่ แต่คือ strength สิบ strength สิบสี่เนี่ยเจาะเข้าได้แทบแทบทุกอย่างเลยจริงๆ เพราะงั้นนี่ให้มันสิบแปดเหลือๆเลยครับ ที่สำคัญครับหนึ่งครั้งต่อเกม ถ้าศัตรูสั่งโจมตีใส่ไอ้ตัวนี้เนี่ย คุณสั่งให้ damage ของการโจมตีนั้นเป็นศูนย์ได้ เช่นเขาบอกว่าเอาปืนโคตรยิงอย่างแรงนะครับ damage ยี่สิบยิงมาอย่าเพิ่งครับก่อนยิงประกาศใช้ครับผม ไอ้ปืนนั้นเนี่ย ยิงโดนไม่โดนไม่รู้อะแต่ถ้าโดนเข้าปุ๊บ damage ตัวเลข damage เป็นศูนย์ทันทีครับผมเหมือนกับประกาศปุ๊บไอ้นั่นอะไม่ได้ผลอะหนึ่งครั้งต่อเกมนะครับ ก็ค่อนข้างแสบเหมือนกันคือ ถ้าดูแล้วโดนยิงแล้วไม่ตายก็ยิงเข้ามาปล่อยไป ถ้าเกิดโดนหูนัดนี้แม่งโคตรแรงเลยว่ะ แบบอาวุธแรงๆจัดๆยิงเข้ามาจะฆ่าเนี่ย ก็ประกาศให้อันนั้นเป็นเหลือศูนย์ยิงก็ดีป้องกันก็ดีครับผมตัวนี้ ตัวละสองร้อยแต้มเป็นเสร็จครับทั้งทัพเนี่ยรวมแต้มแล้วอยู่ที่หนึ่งเออสองพันแต้มพอดีครับผม ก็จบแล้วนะครับกับทัพ Tyranid Invasion Phase Invasion Fleet ครับผม ถูกใจก็ไลค์ subscribe ไว้ ใครสนใจอะไรในลิงก์นี้ก็สามารถกดสั่งซื้อได้ในลิงก์ใน description ได้เลยนะครับ ขอบคุณ Legendary Wargame อีกครั้งครับที่สนับสนุนคลิปนี้นะครับผม แล้วเจอกันใหม่โอกาสหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ